อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องผู้หญิง ลงสมัครการเมืองหน่อยครับ
คือผู้หญิงลงรับลงสมัครการเมืองอ่ะมันไม่ค่อยถูก
ฮะ
มันไม่ค่อยถูกนะเพราะนบีบอกแล้วนะปัญหามันจะเกิดขึ้น
ครับ
นะปัญหาจะเกิดขึ้นจากการเป็นผู้นำของสตรีนะสตรีเอาไว้ข้างหลังก็ได้นะครับไว้ข้างหลังแล้วว่าคิดเยอะๆคอยทบทวนคอยโทรบอกก็ได้นะครับคอยสั่งการคอยบัญชาการผู้หญิงนี่ละเอียดผู้หญิงนี่คิดดีละเอียดนะครับคิดทุกเรื่องเลยคอยบัญชาการแล้วกันคอยสั่งการอย่างนั้นอย่างนี้แล้วกันนะคือสั่งสักสิบเรื่องผู้ชายทำสักสามเรื่องก็พอ
ฮะ ฮะ
นะเพราะผู้หญิงคิดเยอะนะ
ครับ
คือเป็นผู้นำเนี่ยในในบางสถานการณ์ไม่เป็นไรอย่างเช่นออองค์กรโรงเรียนมูลนิธิบางสิ่งบางอย่างผู้หญิงบริหารจัดการดีเนี่ยเป็นได้แต่ไอ้ผู้นำชุมชนผู้นำสูงสุดเนี่ยมันมันไม่ถูกต้องไงนบีบอกแล้วไอ้วันเราอัมรุมอิมรอตุนน่ะนะมันจะเกิดความหายนะมันจะเกิดความเสียหายถ้าเกิดว่าสตรีมาทำมานำหน้าในการเป็นผู้นำนะครับก็ไม่สมควร
ฮะ ครับผมครับ ครับ จากคลองสิบห้าอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยอธิบายแหมช่วยอธิบายแล้วครับอาจารย์ อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องอิหม่ามที่รู้เรื่องการเมืองมากกว่าเรื่องศาสนา
อิหม่ามที่รู้เรื่องการเมืองมากกว่าเรื่องศาสนาผมว่ามันไม่ใช่มั้ง
ฮะ
คือจริงๆแล้วคนที่เป็นอิหม่ามโดยปกติเนี่ยก็ต้องรู้เรื่องศาสนาอยู่แล้ว
อ่า
แต่ทีนี้ทั้งนี้ถ้าอิหม่ามเนี่ยเข้าใจเรื่องการเมืองด้วยไม่ได้หมายความว่าอิหม่ามจะไม่รู้เรื่องศาสนาผมว่าเรื่องการเมืองก็รู้ได้เรื่องศาสนาก็ก็รู้อยู่แล้วอ่ะถ้าถ้าหากว่าเรารู้แต่เรื่องการเมืองไม่รู้ศาสนาเลยเนี่ยเราจะเป็นอิหม่ามได้ยังไง
ฮะ ครับ
คนที่เป็นอิหม่ามเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยกุรอานต้องท่องจำเยอะกว่าใครทั้งหมดในหมู่บ้านแล้วแหละ
อืม
อย่างน้อยๆหะดีษหะดีษเนี่ยต้องเข้าใจเยอะเรื่องศาสนาต้องรู้จักดีแล้วแหละแต่นี่จะรู้เรื่องการเมืองด้วยก็ไม่ผิด
ฮะ อ่า
แต่ถ้าอิหม่ามเนี่ยเอาแต่การเมืองอย่างเดียวเลยไม่สนใจศาสนาเลย
ฮะ
เรื่องการเมืองมานำหน้าโดยหลักการศาสนาบางอย่างถูกทิ้งถูกข้ามไปแล้วก็ละเมิดคำสั่งเอออย่างนี้ค่อยว่ากันค่อยตักเตือนนะครับ
ครับให้ตรงกับเทรนด์ไหมครับช่วงนี้อิหม่ามอาจจะสนใจเรื่องการเมืองมากหน่อย
ถ้าเป็นช่วงนี้นะก็เป็นไปได้นะสนใจเรื่องการเมืองไม่มีปัญหาเราทำได้เพราะว่าเรื่องของการบ้านการเมืองเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ฮะ ฮะ ครับ
เราไม่ได้แยกแยะนะว่าจะเอาอิสลามออกจากจากการเมืองออกจากอิสลามเราไม่ได้แยกแยะเพราะเพราะอิสลามนั่นแหละคือการเมืองการปกครองอยู่แล้ว
ครับ ครับงั้นแสดงว่าคนที่คิดว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวไม่ใช่เรื่องของเราบางคนผมจะได้ยินบ่อยมากเลยเฮ้ยการเมืองอย่าไปสนใจมันเป็นเรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องของเราอย่างนี้ล่ะอาจารย์
นะครับ ก็คนเหล่านี้เนี่ยเขาจะปกครองใครอ่ะเขาไม่เอาใครอยู่แล้วในหมู่บ้าน
อืม
เรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องของเราเขาก็ไม่สนใจแล้วในหมู่บ้านจะต้องมีกติกาไหม
อ่า
จะต้องมีผู้นำไหม
ครับ
ขนาดเราเดินทางเนี่ยสามคนยังต้องแต่งตั้งให้คนหนึ่งในสามเนี่ยเป็นเป็นอามิตรเลย เป็นอามิตรเพื่ออะไรเพื่อจะให้มันเกิดฮิกมะในการที่จะตัดสินปัญหาความขัดแย้งอ่ะคุณไม่เห็นแบบนี้ไอ้นี่เห็นแบบนี้อ้าวโหวตกันไม่ได้ฉันเป็นเป็นตัวกลางเป็นเป็นผู้นำฉันจะตัดสินเองต้องมีความเป็นธรรมไงเพราะฉะนั้นผู้นำต้องมียังไงก็ต้องมีผู้นำนี่คือการปกครอง
อ่า
เราอยู่ในบ้านเราก็ต้องมีการปกครอง เพราะนั้นคือที่อยู่ที่ไหนก็ต้องมีมีการปกครองแต่การปกครองเราเอาอิสลามมาใช้เราจะไปนึกว่าปกครองจะต้องมีกฎหมายมีเล่นการเมืองคัดเลือกเปล่า
ครับ อ่า
ปกการเล่นการเมืองแบบอิสลามอะนะการเมืองอิสลามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอ้ยฉันขอสมัคร
ฮะ
เป็นตัวแทนเป็นอิหม่ามเปล่าคนที่จะเป็นผู้นำการเมืองแบบอิสลามอ่ะเขาชูรอเขาเห็นว่าใครควรเสนอไปใครที่มีน่าน่าจะมีมีเอ่อมีความสามารถเสนอไปถ้าเราจะเอาระบบอิสลามมาแล้วเราไม่ใช้ชูรอเราจะเอาไอ้คนเนี้ยมาเป็นตัวแทน อย่างนี้ล้มเหลวไม่ใช่หรอกเพราะอัมรุฮุมชูรอไบนะฮุมเราต้องดูก่อนมิฉะนั้นแล้วออกไปไม่มีใครเลือก ไม่มีใครก็ไม่มีใครก็ลงคะแนนให้เพราะเราเราต้องผลักดันว่าคนนี้นะได้รับการยอมรับนะอ้าวเลือก
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นการเมืองมันมีอยู่แล้วไงถ้าเราจะบอกว่าเออมันไม่เรื่องไกลตัวไม่ใช่หรอกเรื่องเรื่องไกลตัวถ้าไม่สนใจการเมืองแบบอิสลามล้มเหลวในการดำเนินชีวิตคุณจะอยู่คนเดียวเหรอยังไงคุณก็ต้องมีพวกยังไงคุณก็ต้องมีมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีการต่อรองอ่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้เราก็ต้องเสียสละเราอาจจะได้น้อยหน่อยแต่แต่เพื่อนเขาได้มากกว่าแต่มันได้มวลชนคำว่าการเมืองที่จะอยู่เป็นพวกพรรคก็คือเป็นญะมาอะห์ญะมาอะห์ก็ต้องมีกติกา
ฮะ ครับ
นั่นแหละ
ครับผมครับ